การตัด
ครับวันนี้พามาดู
ต้องใช้หวีรองฟัน
การตัดผมเปิดข้างรากไทร
เบอร์ 2 เปิด ซะก่อน ในการใช้หวีรองฟัน
ตามด้วยเบอร์หนึ่ง
เปิดเบอร์2ตามด้วยเบอร์1จากใช้หวีรองฟันเบอร์2กับเบอร์1เรียบร้อยแล้วก็ ถอดออก มาใช้ฟันแท้ของปัตตาเลี่ยน ตัด เล็มด้านข้าง ทำทรง ทำขอบให้คม ต้องใช้กรรไกรตัดซอยให้บางลงเรายัง
ผมแต่งของ เรียบร้อย
ไม่ได้เอาออก
รากไทร
ครับแล้วก็ตามด้วย
ใช้กรรไกรด้วยนะครับ
ตัดกรรไกรฟันปลากรรไกร
ตามรูปทรง
ตัดซอยบางลง
ให้
ตรงที่ส่วนหนา ดูรูปร่างของรูปทรง ตัดแต่ง ตามจินตนาการ ให้มันสวยงาม เรียกว่าลบมุมแต่งลบขอบ
ใช้แบตเตอเลี่ยน
ตรงขอบกลมกลืน
ให้ดู ผมที่
ให้สวยตามรูปร่าง
ปัดขึ้นไป
ของ
ระหว่างช่วงกลาง
กะโหลกศีรษะ แต่งด้านหน้าด้วยกรรไกร ให้พอดีสวยงาม ตัดแต่งด้วยกรรไกรซอยไปเรียบร้อยแล้วจะใช้กัน
ร้านตัดผมไม่ได้ใช้ใบมีดโกน ก็
ปัตตาเลี่ยน เล็มให้ทรงดูรูปร่างดูตีนผมดูไรผม
ดู
ใช้ปัตตาเลี่ยนลูบไรผมออก โดยไม่ได้ใช้
เสร็จแล้วครับ
เจ้าบ่าวครับ
30 บาท